เรื่องค่าไฟแพงนะครับ วันนี้จะพาไปดูผู้ประกอบการรายหนึ่งที่เขาหันมาติด solar rooftop แทนนะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าลงทุนครั้งแรกค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แต่พอมาเฉลี่ยรายเดือนปรากฏว่า cover หมดนะฮะ ติดตามรายงานเรื่องนี้ครับจากคุณกัญญาณัฐพงษ์ธเนศภาคินครับ
ค่าใช้จ่ายครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นส่งผลกระทบต่อประชาชนกันแบบทั่วหน้าเลยค่ะ ขณะที่ธุรกิจรายเล็กรายใหญ่นะคะ มีต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นแตกต่างกันไปในแต่ละประเภท ธุรกิจดูแลและบำบัดฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุ มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของวัสดุสิ้นเปลืองทางการแพทย์เป็นจำนวนมาก ตลอดจนค่าใช้ไฟฟ้านะคะ ซึ่งมีการใช้งานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถือเป็นตัวแปรต้นทุนที่สำคัญค่ะ ธุรกิจนี้นะคะจะมีการปรับตัวบริหารจัดการอย่างไร เพื่อรองรับกับจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นในสังคมไทยค่ะ เมื่อประเทศไทยเริ่มเข้าสู่สังคมสูงวัยเร็วกว่าคาดการณ์ของรัฐบาล ทำให้การเตรียมความพร้อมในการรับสถานการณ์ดังกล่าวยังขาดประสิทธิภาพ ไม่มีความต่อเนื่อง อาจส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุได้ ภาคเอกชนจึงร่วมกับทีมแพทย์พยาบาล นักกายภาพบำบัดที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ ดำเนินธุรกิจดูแลส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงอายุ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคม แม้ช่วงนี้มีปัจจัยลบหลายด้านทั้งค่าไฟ ค่าแรงงาน ค่าวัสดุสิ้นเปลือง และค่าน้ำมันที่แพงขึ้น กระทบต้นทุนธุรกิจให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว แต่ธุรกิจดูแลและฟื้นฟูผู้สูงอายุนี้ก็สามารถหาทางออกได้ด้วยการหันไปใช้พลังงานสะอาด และลดการใช้สิ่งของที่ไม่จำเป็น
ผู้สูงอายุเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะคะ จากตอนนี้เราถือว่าเป็น เป็นสังคมผู้สูงอายุและคุณภาพของการดูแลผู้สูงอายุเนี่ย ในประเทศไทยตอนนี้เนี่ย จะเห็นว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่ได้เข้ามาตรฐานเพราะฉะนั้นเราเลยคิดถึงว่าเราควรจะสร้างสถานที่ดูแลผู้สูงอายุเนี่ยที่ได้มาตรฐานมีวิชาการต่างๆเนี่ยรองรับโซลาร์เซลล์ที่เป็นหลังคาโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยสามารถที่จะผลิต cover ค่าใช้จ่าย ของค่าไฟทุกวันนี้ค่าไฟประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนะไหมฮะแต่ว่าถ้าเปิดทั้งตึกเนี่ยนะฮะก็คิดว่า cover ค่าไฟเนี่ยได้เพราะฉะนั้นอยากจะสนับสนุนนะฮะไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือโรงพยาบาลสถานประกอบการต่างๆเนี่ยนะฮะให้มีการติดโซลาร์เซลล์
ส่วนอันนี้ก็เป็น nursing home ก็คือเป็นที่รับดูแลทางด้านของผู้สูงอายุ ที่ต้องการภาวะพึ่งพิงนะครับเป็นเป็นหลักนะฮะจริงๆเราก็รับสำหรับผู้ที่ หลังผ่าตัดแล้วก็ต้องการการพักฟื้นนะครับหรือผู้ป่วยกลุ่มที่เป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบแตกตันหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วมีภาวะที่ต้องบำบัดฟื้นฟู เราก็รับมาดูแล ญาติก็มีความพึงพอใจในการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
สิ่งที่ใช้บริการที่นี่นะคะก็รู้สึกประทับใจมากนะคะเพราะว่าทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็ พวกผู้บริบาลทั้งหลายเนี่ยก็เป็นกันเองนะคะก็ดูแลเหมือนพี่น้องในครอบครัว นะคะแล้วก็มีนักกายภาพมาฝึก ทำกายภาพทำให้เราได้ฟื้นฟูนะคะส่งเสริมสุขภาพของเราได้ดีขึ้น ทำให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะคะเป็นลำดับ
พอมาดูอันนี้พอได้สัมผัสกับคือมาเจอมาเจอเจ้าของมาเจอหมอ แต่มาคือเขาเขาตรงจุดอ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยที่เปิดพวกนี้ก็เปิดไปโดยที่ว่าเอารับคนแก่นะแต่ว่าไม่ได้คิดว่า คนจริงๆเนี่ยมันมันไม่ใช่แก่อย่างเดียวเป็นเรื่องสมองด้วย อันนี้เขาซื้อเรื่องสมองด้วยโดยตรง
The Parents Nursing Home แห่งนี้ตั้งอยู่ที่เขตสะพานสูงกรุงเทพมหานคร รองรับได้ หนึ่งร้อยเจ็ด เตียง ปัจจุบันมีผู้สูงอายุเข้าพัก ห้า เตียง มีผู้ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดให้บริการมาแล้วกว่า สาม เดือน และยังเป็นที่แรกในประเทศไทยที่ใช้ Smart Medical Gym ประเมินความเสี่ยงร่างกายระหว่างออกกำลังกายด้วย ถือเป็นจุดเริ่มต้นรองรับสังคมผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีค่ะ วีรพลรองชัยถ่ายภาพ กัญญณัฐพงษ์ธเนศภาคิน ทีมข่าวเศรษฐกิจททบห้า รายงาน